แพนจะทำ random นะคะในคอนเทนต์ที่ว่าเขาเอาเรื่องของคุณไปปรึกษาเพื่อนนะคะ เป็นการดูดวงโดยรวมนะ เขา ปรึกษาเพื่อนว่า เฮ้ยมึง กูมีความรู้สึกว่า กูอยากมีครอบครัวแล้วว่ะ กูอยากมีคนรักที่ดีอ่ะ แต่ งานโคตรยุ่งเลยช่วงเนี้ย มันไม่มีเวลาถ้ากู อยากจะมีความรักแล้วกูไม่มีเวลา ให้กับความสัมพันธ์อ่ะมึงคิดว่า มันจะเป็นไงวะ เพื่อนก็จะบอกว่า เพื่อน มึงอะนะ มึงต้องแยกให้ออกนะเว้ย งานส่วนงานความสัมพันธ์ส่วนความสัมพันธ์อะ มึงเข้าใจตรงนี้ไหม มึงจะเอามาประกอบกันมันไม่ได้หรอก ถ้ามึงอยากจะมีความรักมึงก็ต้องจัดสรรเวลา คนเราแม่งจะยุ่งตลอด24ชั่วโมงเลยเหรอฮะ เพื่อน เขาก็จะบอกกับเพื่อนว่า กูก็ไม่ได้หมายถึงว่ากูจะยุ่งตลอด24ชั่วโมงเว้ยแต่กูหมายถึงว่า คนเราถ้าจะมีความรักแล้วต้องการที่จะสานสัมพันธ์น่ะ มันจะต้องมีเวลาให้กับคนรักมากๆจะต้องดูแลเอาใจใส่ และที่สำคัญนะมึง กูกับเขาอยู่ไกลกันน่ะมึงคิดว่ามันจะทำได้หรือวะ เพื่อนเขาจะบอกว่าเอ้าแล้วสมัยปู่ย่าตายายมึงอ่ะอยู่ห่างไกลกันยังกับอะไรเขาก็ยังได้กันเลยมึงผิดตรงไหนเนี่ย มึงนี่ชอบคิดอะไรที่เป็นแบบ ไม่น่าถามว่ะ เพื่อน มึงไปนะซื้อจิตวิทยาความรักมาอ่านสักหน่อยหนึ่งแล้วมึงจะเข้าใจว่าสิ่งที่มันคิดสิ่งที่มึงคิดอ่ะโคตรตลกเลย เขาก็จะบอกกับเพื่อนว่ากูก็อ่านแล้วนะจิตวิทยาความรักอ่ะ แล้วกูก็มีความรู้สึกว่า ตัวกูอ่ะอาจจะไม่เก่งในด้านความสัมพันธ์นะเว้ย แต่ในเรื่อง18บวกกูไม่เบานะ <laughs> เพื่อนเขาก็จะบอกว่า มึงนี่นะ พูดอะไรนี่ หาสาระไม่ได้เลยสิ่งที่ควรทำอยู่ตรงหน้ากลับไม่มอง หรือว่า มึงต้องการความรักแบบ ในด้านแค่18บวกเท่านั้นมึงถึงได้พูดจาในลักษณะแบบนี้เพื่อน เขาก็จะบอกกับเพื่อนว่า ไม่ใช่กูต้องการความเป็นครอบครัว แต่กูก็กลัวความรักเพราะเมื่อแต่ก่อนกูเคยผิดหวังเสียใจมา เพื่อนเขาก็จะบอกว่า ความรักมันก็คือความรักอดีตก็คืออดีตมึงจะต้องลืมอดีต